สวัสดีค่ะ รหัสกไก่16 มาในลวดลายและสีสันสดใส ตัวแรกสีฟ้าค่ะ ตัวนี้เขาจะเป็นผ้าลินินผสมผ้าฝ้ายค่ะ รูปแบบเสื้อเขาจะเป็นคอเชิ้ตผ่าหน้าติดกระดุมนะคะ แขนสั้นค่ะ ลายจะเป็นลายดอกกุหลาบ ตัวนี้สีสดใสสวยมากๆค่ะ ตัวต่อไปสีส้มอิฐสีนี้ขับผิวสุดๆเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าสีจริงสวยมาก ราคาเพียง 650 บาทเท่านั้น โดดเด่นสะดุดตา สีสันสดใสต้อนรับเดือนเมษากันไปเลยค่ะ ตัวต่อไปจะเป็นสีขาว รูปแบบเสื้อเขาจะเป็นคอกลมเจาะวีนะคะ มีซิปข้างและผ่าข้างให้ค่ะ จะเป็นแขน3ส่วนค่ะ ลวดลายเขาจะเป็นลายดอกไม้หวานๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวต่อไปสีครีมค่ะ และคุณสมบัติของผ้าลินินผสมฝ้ายบางเบาใส่สบายไม่ยับง่ายสามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้นะคะ รุ่นนี้ไม่มีซับในแต่รับรองว่าไม่ร้อนและไม่บางจนเกินไปแน่นอนค่ะ ตัวต่อไปสีชมพูค่ะ รุ่นนี้จะเป็นคอวัวผ่าหน้าติดกระดุมแบบนี้เลยนะคะ แขนจะอยู่ที่ประมาณ3ส่วนค่ะ ราคาเพียง 750 บาทเท่านั้นค่ะ รุ่นนี้ทรงสวยและสุภาพมากค่ะ ตัวสุดท้ายกับคอบัวสีขาวนะคะ ตัวนี้สีสวยมากค่ะ มาในลายดอกไม้ที่หวานละมุนแนะนำเลยค่ะ สามารถนำไปแมทกับกางเกงหรือผ้าถุงสีพื้นก็เข้ากันสุดๆเลยค่ะ ครบแล้วนะคะทั้ง 6 สีกับรหัสกไก่16ค่ะ จะบอกว่ารุ่นนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อครบ 2 ตัวลดไปเลยค่ะ 100 บาทค่ะ และลวดลายเขานะคะ ต้อนรับสงกรานต์เดือนเมษาสุดๆไปเลยค่ะคุณแม่ รับรองว่าสวยถูกใจแน่นอนค่ะ รุ่นนี้หนูแนะนำเลยนะคะ ใส่สบายจริงๆค่ะ โอนชำระจัดส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาท ตัวต่อไปบวก 10 บาท ในรอบการจัดส่งบิลเดียวกันค่ะ ก่อนจะไปหนูขอฝากคุณแม่อย่าลืมกดติดตามช่องร้านทิราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ